สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมและทีมงานทุกท่านนะครับกำลัง จัดต้นทุเรียนนะครับคัดต้นทุเรียนรุ่นลงกล่องเออลงกรงไปรษณีย์พรุ่งนี้เราจะมีการจัดส่ง กรงไปรษณีย์นะครับก็เลย เตรียมของกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยนำมารุ่นหนึ่ง นำมารุ่นหนึ่งนะครับเป็นหมอนทองกิ่งกระโดงตามความสูงที่ทุกท่าน เห็นอยู่ในไลน์นี้นะครับก็อยู่สูงประมาณสัก เมตรสามสิบ เมตรห้าสิบเมตรสามสิบถึงเมตรห้าสิบคร่าวๆนะครับประมาณนี้แหละประมาณเมตรสามสิบถึงเมตรห้าสิบนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ดูนิดนึงนะผมจะจัดโปรโมชั่น flash sale แบบว่า วันจันทร์นี้เลยนะครับก็ record วันนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะมาดูไลฟ์นี้ ชึม ห้าโมงสิบนาทีครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหกปีหกสี่นะครับวันจันทร์นะครับ record วันนิดนึงนะจะได้ไม่สับสน ตรงนี้นะครับเป็นทุเรียนหมอนทองทรงกิ่งกระโดงนะครับก็คัดๆออกมาให้ดูนะครับ ผมจะจัดเป็นรุ่นลงกล่องนะครับเป็นรุ่นลงกล่อง ลงกล่องเราจะใส่กล่อง แพ็คแล้วก็จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ สี่ต้นนี้นะครับ พร้อมรวมส่งนะครับ สองพัน บาท สี่ต้นแบบตัวอย่างเนี่ยนะครับ สองพัน บาทรวมส่งนะผมใช้คำว่ารวมส่งนะ รวมส่งแล้วนะครับ ก็ให้ดูกันแบบนี้นะครับก็ เผื่อใครอยากจะได้รุ่นลงกล่องที่สูงสักประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวอยากจะสั่งลงกล่องนิดนึงนะ ก็มีรุ่นนี้ให้ครับมีรุ่นนี้ให้นะ ใครที่สนใจ กิ่งพันธุ์ทุเรียน และแบบไม่สามารถที่จะเดินทางมาเองได้แล้วไม่ไม่อยากจะใช้เยอะแบบที่เราน้อยอะเนาะอย่างผมหลบรถเขานิดนึง นี่รถเราก็ขนมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็เรากำลังจัด เตรียมตัวสำหรับการลงกรงไปรษณีย์ครับ มาขยับไปนิดนึงสักครู่สักครู่ อ่ะหลบรถเขาแล้วนะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะครับ เราไปดูอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเขากำลังกำลังจัดกันอยู่นะครับเพราะพรุ่งนี้เราลงกับกรงไปรษณีย์นะ แต่ตรงนี้พิเศษนิดนึงสำหรับเพื่อนสมาชิกที่จะลงกรง เอ้ยลงกล่อง แพ็คใส่กล่องเก็บซีลอย่างดีเก็บความชื้นอย่างดีนะครับแล้วก็ ใส่กล่องตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับแพ็คตามสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ ก็เจ้าแรกเจ้าเดียวณตอนนี้นะที่เรียกว่ามาตรฐานการแพ็ค ด้วยคุณภาพวัสดุการแพ็คสูงนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนสมาชิกดูกันแล้วก็ผมเข้าใจว่า มีหลายท่านที่เรียกว่าจะเดินทางมาซื้อหน้าสวนนะครับแล้วก็ซื้อลงกรงไปรษณีย์นะครับ แต่ก็มีลูกค้าบางกลุ่มอย่างเช่นรุ่นลงกล่องนะครับ อยากจะได้โปรดีๆสักหนึ่งโปรนะครับผมก็เลยเอา ชุดนี้ไปให้นะครับชุดนี้ไปให้ก็ ใครที่สนใจสั่งซื้อตอนนี้นะครับผมใช้คำว่าผมคงจัดโปรนี้ไม่นานหรอกนะเพราะมันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้เยอะมันไม่ได้เยอะครับมันไม่ได้เยอะครับ เนี่ยให้ดูอย่างนี้นิดนึงอันนี้เขาเดี๋ยวเขาเตรียม เตรียมลงกรงไปรษณีย์เนี่ยเนี่ยผมมีอยู่ประมาณนี้ แถวน่าจะมีอยู่แถวเดียว ประมาณแถวนึงอย่างเงี้ยนะครับประมาณแถวนึงอย่างเงี้ยนะ ให้ดูกันลึกๆเงี้ยนะ ก็ เซตละสี่ต้นถ้าสั่งกันก็แป๊บเดียวน่าจะหมดหรือ ถ้าผม มีเพื่อนสมาชิกมาซื้อเองที่หน้าสวน สั่งซื้อไปมันก็หมดเหมือนกันนะครับมันก็หมดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจ ใครสนใจหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับ สี่ต้น สองพัน บาทนี่คือราคาที่ผมรวมส่งแล้วนะ ราคารวมส่งแล้วนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจตัวนี้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับเรามี partner ในการจัดส่งอยู่หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น Kerry Flash ไปรษณีย์ไทยและ ดี เอช แอล นะครับเรามี partner ในการจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกและว่างบอกเลยนะครับว่าเราจะสงวนสิทธิ์ในการที่เลือก partner ในการจัดส่งนะครับ เพื่อให้มันได้ศักยภาพที่สุดในการจัดส่งแต่ละพื้นที่ที่ดีที่สุดของ partner เรานะครับ หมุนให้ดูหมุนให้ดู สี่ต้น สี่ต้น สองพัน นี่คือตัวอย่าง สองพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่ต้องเดินทางมาคุณเพียงกระดิกนิ้วอย่างเดียว รูดรูดรูดไลน์มาที่ไลน์ร้านนะครับ ไลน์มาเท่านั้นคุณก็จะได้ ต้นพันธุ์แบบนี้ไปแล้วครับต้นพันธุ์แบบนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวผมพิมพ์ไลน์นิดนึงเนาะ หรือว่าคุณจะโทรมาที่เบอร์แอดมินผมก็ได้นะครับ อ่าพิมพ์ให้อีกทีหนึ่งละ ช่องทางไลน์นะครับ ก็ สิ่งที่มันพิเศษสำหรับคนที่ดูไลฟ์เนาะ คุณก็ดูแบบสดๆอะเรียวๆนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่เรียกว่าจะเลือกซื้อได้ก่อนเพราะในตอนนี้นะเพราะผมจะต้องเอาคลิปไลฟ์นี้นะครับไปลงใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ไปใส่ใน LINE Official ของร้านนะครับ หรือบางครั้งไปใส่ใน TikTok บ้างนะ ก็ จะมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านทางนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เนี่ยก็จะมาซื้อกันเยอะ เพราะฉะนั้นคุณดูไลน์ตอนนี้นะครับคุณมีสิทธิ์ก่อน ที่จะเลือกซื้อนะครับ สองพัน บาท สองพัน บาทครับ ผมก็จะหยิบยอดที่มันเดินมาอย่างเงี้ยให้ดูนะครับจริงเราอาจจะคัดคัดที่ยอดตันๆไปให้นะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าต้นพันธุ์เราเนี่ย มันโตต่อเนื่องนะครับมันโตต่อเนื่องเห็นไหม พุ่มสมบูรณ์พุ่มกลางนะครับอย่างนี้ดูดูพุ่มมัน สวยๆแบบนี้นะครับ ราคารวมส่งนะผมบอกแล้วนะครับราคารวมส่งนะมันก็จะมีการแพคเกจจิ้งการอะไรถ้าถ้าคุณคิดว่าเออ สองพัน คุณสามารถสั่งซื้อได้ได้สี่ต้น แล้วคุณไม่ต้องไปเลือกซื้อเองนะครับรอเราอยู่ที่บ้านคุณก็จัดได้เลย ผมพูดราคา สองพัน นี่คือรวมส่งนะครับ ราคารวมส่งแล้วนะ สวยๆกันแบบนี้ครับผม อยู่ที่ประมาณเมตรสามสิบถึงเมตรห้าสิบนะผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับเมตรสามสิบ ถึงเมตรห้าสิบโดยประมาณนะครับ กะกะประมาณนี้แหละไซส์อยู่ประมาณนี้แหละนะครับถ้าคุณสนใจคุณ add LINE ได้เลยนะ add LINE ได้เลยร้านเราอยู่ที่ไหนเราอยู่จันทบุรีครับ เราอยู่จันทบุรีตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับผม เราลุงหมูตุ้มนั้นเรามี เยอะครับเยอะ เยอะ support นะครับแต่รุ่นที่เราจะเปิดเนี่ย รุ่นที่เราจะเปิดคือรุ่นนี้นะครับจริงๆโปรโมชั่นรุ่นลงกล่องมีเยอะตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่เราจะ launch เพราะว่าน่าจะมีประมาณแถวเดียว ที่จะส่งได้เป็นถุงเบอร์นี้นะครับ ขายตามตรงปกเนี่ยแหละนะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีครับ นี่ให้ดูสวยๆ รุ่นนี้ลงกล่องนะครับผมบอกแล้วนะ สองพัน บาท สี่ต้น one two three four หนึ่ง สอง สาม สี่ สองพัน บาท สองร้อย บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยแล้วผมจะจบไลฟ์ละเพราะว่าผมมีงาน จัดสินค้าเพื่อจะจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกของเราที่ไปรษณีย์ไทยพรุ่งนี้เป็นลงกงนะครับ แล้วพรุ่งนี้ใครติดตามดูได้นะครับผมจะไลฟ์สด มหากาพย์ การส่งไปรษณีย์ไทยของเราครั้งนี้เรียกว่า ใช้รถหลายคันมากนะครับในการส่งไปรษณีย์ไทยพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ครั้งนี้ไลฟ์โปรเจกต์นี้ก่อนสี่ต้น สองพัน บาท สั่งซื้อได้ที่ LINE S I K I N G P A N D U R I A N ครับ แอทกิ่งพันธุ์ทุเรียนหรือ ติดตามเว็บไซต์เราได้ครับที่ผมพิมพ์ภาษาไทยได้เลยครับว่าทุเรียน ภาษาไทยได้เลยทุเรียนใส่จุด แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยในเว็บไซต์ได้เลยครับทุเรียน .ไทย เดี๋ยวมันจะเข้าเว็บไซต์เราครับ เราลุงหมูตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ ต้นห้าสิบบาทมีไหมมีครับมาซื้อหน้าสวนนะ คุณเสรีต้องมาซื้อหน้าสวนนะ หรือคุณส่งกงไปรษณีย์ได้ ไม่มีลงกล่องนะครับรุ่นห้าสิบบาท แต่รุ่นนี้คือสี่ต้น สองพัน บาทหมอนทองกิ่งกระโดง สวยๆแบบนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ